ก็ได้มาเห็น เราก็จะขึ้นไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะคะ นั่นก็เตรียมจะเทียบท่านะ เตรียมเตรียมหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวอีกลำก็กำลังจะ เข้าเทียบนะคะ อีกลำนึงก็กำลังเข้าเทียบนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค ตอนนี้ลูกเรือก็มาอยู่ตรงนี้กันนะคะเพื่อนๆ เห็นปะ อยู่นี่เลยนะคะ เตรียมเตรียมเทียบเรือ <laughs> เตรียมเทียบเรือนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปรอนะ เพราะว่าเขาจะชิงถ้วยกันนะคะ ชิงถ้วยเดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นไลฟ์สดให้เพื่อนๆฟังนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ลูกเรืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิวก็เอามาฝากนะคะ เนี่ย ดอกบานไม่รู้โรย โอ้นี่ดอกอะไรเนี่ย ดอก ดอกเรดอกเลวดวเลวรวดีอ๋อ สวย นี่ สวยงามมากนะ ก็หลากหลายนะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ หลากหลาย โอ้สวย สวย สวยมาก สวยมากเลยค่ะ สีแดงแป๊ดเลยนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เนี่ยเรือก็เตรียมมาเทียบตรงนี้แล้วนะ ก็ได้มาเห็น เราก็จะขึ้นไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะคะ นั่นก็เตรียมจะเทียบท่านะ เตรียมเตรียมหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวอีกลำก็กำลังจะ เข้าเทียบนะคะ อีกลำนึงก็กำลังเข้าเทียบนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค